โอเคครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงทีมที่ผม ใช้ผ่านด่านนะครับ 10-31 ห้องโถงเอกนะครับ มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวแรกนะครับพวกที่ตัวแรกนะ จะเป็น Dark Choco นะครับ Dark Choco นะครับ ผมจะใส่เป็นนี่ครับท็อปปิ้งนะครับลดความเสียหาย3นะครับ โจมตี2นะครับทำไมถึงใส่โจมตีนะครับ เพราะว่าออฟรองโจมตีนะครับนี่ครับจะเป็นลดความเสียหายนะ 3.3% เลยนะครับ กับนี่ครับ อีกออฟหนึ่งนะครับก็ลดความเสียหาย 5.2% ครับ ถ้าเทียบกับ ออฟ ของอัลมอนด์นะครับนี่ครับลดความเสียหาย 4.1% เองนะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่านะ แนะนำนะครับว่าถ้า Dark Choc นะครับ เลเวลเยอะๆนะให้ใส่เป็นโจมตีล้วนเลยนะแล้วก็ออฟรองนะครับเป็นลดความเสียหายนะ น่าจะเหมาะกว่านะครับแล้วก็มันจะช่วยเพิ่ม damage ได้มากขึ้นนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับจะเป็น สมุนไพรนะครับ สมุนไพรผมก็ใส่เป็นโจมตีล้วนเหมือนกันนะครับ ส่วนออฟรองผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะตัวนี้นะแต่แนะนำนะครับว่า ให้ใส่ หา cool time นะครับ ให้ cool time 5ขึ้นไปนะครับ ผมว่ามันจะช่วยในการ heal skill cooldown นะครับได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นชะเอมนะครับ ชะเอมผมก็ใส่เป็นโจมตีล้วนนะ มาดูเป็นออฟรองกันออฟรองผมจะเน้นไปทางลดความเสียหายครับ เพราะว่าจะให้ลูกน้องชะเอมนะครับ ยืนได้นานขึ้นนะยืนได้ถึกขึ้นนะครับนี่ครับลดความเสียหายผมก็ 14.5% เลยนะครับ ส่วนตัว damage ของผม มี2ตัวนะครับ จะเป็นแวมไพร์ครับ แวมไพร์ผมก็เลเวลเต็มแล้วนะครับ นี่ครับก็มาดูออฟกันนะครับ แวมไพร์ผมจะเน้นเป็นพลังโจมตีครับแล้วก็ cool time นะ cool time 5.4% นะครับ คือผมเอาไว้ตีมังกรด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าแวมไพร์มี cool time นะครับมันก็สามารถกัดเร็วขึ้นด้วยนะ นี่ครับ ส่วนตัว damage ตัวที่2จะเป็นข้าวลายครับ โอเคมาดูท็อปปิ้งข้าวลายกันนะครับ นี่ครับก็จะใส่เป็นโจมตีล้วนนะแล้วก็ออฟรองนะครับจะเป็นพลังโจมตีนะแล้วก็ลดความเสียหายครับ คือทำไมถึงใส่ลดความเสียหายครับเพราะว่าเอามายืน ให้ข้าวลายมันถึกขึ้นนะครับ คือป้องกัน damage นะครับ damage มังกรนะครับ damage แม่มดด้วยนะครับ โอเค ส่วนสมบัติที่ผมใช้จะเป็นนี่ครับหนังสติ๊กนะครับ เอาไปลดเกราะนะครับ ลดป้องกันนะครับของศัตรูที่อยู่ไกลนะก็เอาไปลดบอสนะครับ นาฬิกา cool time ช่วยในการ re skill นะครับให้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ตำรานะครับเพิ่มพลังโจมตีทุกตัวนะครับ ทุกตัวละครในทีมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าครับ โอเคครับมาถึงมอน wave แรกนะครับผมจะกดด้วยมือนะ กดหนังสติ๊กครับแล้วก็ Dark Shock นะครับ แวมไพร์เข้าลายชะเอมนะครับ เราต้องเคลียร์มอนนะครับไม่เร็วนะครับ wave นี้นะครับคือห้ามต่ำกว่านะครับ2นาที40วินาทีนะ ตอนนี้ก็ผมก็2นาที42นะครับ คือ ผ่านแล้วนะครับ มาถึง บอสแล้วนะครับ จังหวะที่2นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค จังหวะที่2ก็ Dark Shock ครับหนังสติ๊กครับแวมไพร์เข้าลายครับ นี่ครับสังเกตรูปเลือดบอสครับ นี่ครับ เกือบหมดหลอดเลยนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องใช้ cooldown นะครับไม่ต้องใช้ skill นะ รอให้มันตีธรรมดาไปนะครับ นี่ครับ โอเค ทำไมรอให้มันตีธรรมดาเพราะว่า wave ต่อไปนะครับเราก็สามารถใช้ skill ได้ครบนะครับ โอเคครับก็ รอบ2ครับกดพร้อมมาเลยครับ Dark Shock นะครับแวมไพร์เข้าลายแล้วก็หนังสติ๊กนะครับ นี่ครับสังเกตเลือดบอสนะลดไปเลยนะครับ โอเคทีนี้ผมก็กด auto เลยนะครับ นี่ครับ ก็ให้สมุนไพรฮิวไปนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้กด ด้วยมือนะแต่ผม ไปกด auto แล้วนะครับคือไม่เป็นไรครับผมว่าจังหวะน่าจะ ฮิวไหวอยู่ครับ สมุนไพรน่าจะฮิวไหวอยู่นะครับ นี่ครับ ผมลองกดด้วยมือแล้วบางทีนะ <laughs> ผมก็งงๆอยู่นะบางทีจังหวะนะ ผมเลย auto ไปเลยครับแล้วก็ กะจังหวะ สมุนไพรฮิวเอานะครับ นี่ครับ เวลาบอสมัน ทิ่มแทง3ครั้งนะครับให้กดสมุนไพรฮิวนะแต่จังหวะนี้ผมไปฮิวสมุนไพรก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะ นี่ครับ โอเคชะเอมไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง ตอนนี้เลือดบอสเหลือ3ล้านแล้วนะครับ โอ้โหตีโคตรแรง ผมไปดันพลาดนะครับ <laughs> ฮิวสมุนไพรไม่ค่อย ตามจังหวะเท่าไหร่นะครับ แต่ โอเคน่าจะยืนไหวอยู่นะ โอเค ก็ สำคัญนะครับ ใครมีสมุนไพรนะครับอัพน้องให้เยอะหน่อยนะครับ มันจะช่วยในการผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ตัว damage หลักนะครับต้องมี2ตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่มีแวมไพร์กับข้าวไรใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ใครปั้นลูกเกดก็ใช้ได้นะ ใครปั้นลูกเกดกับเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่เวล60ก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่มี2ตัวนี้นะ นี่ครับ สมุนไพรผมตายแล้วนะครับ เลือดบอสเหลือ 500,000นะครับ 400,000นะครับ มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่าครับ โอเคข้าวลายผมปลิวแล้วนะครับ เหลือแค่2ตัวแล้วนะครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอเคแวมไพร์กัดทันครับ โอเค โอเคผ่านแล้วนะครับ สิวเฉียดมากเลยนะครับ ก็ <laughs> damage ผม ยังไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะ ตัว damage อะเลยผ่านแบบสิวเฉียดนะ ก็สมุนไพรดาวผมก็น้อยนะครับ มันเลยฮิวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นี่ครับ คือ trick ง่ายๆนะครับสำหรับ ผ่าน บอสตัวนี้นะครับ คือเพื่อนๆต้องมีเวล คุกกี้ให้เยอะๆหน่อยครับ แล้วก็มีดาวให้เยอะๆหน่อยครับ ถ้า เรามีดาวน้อยนะ แนะนำนะครับว่า ให้อัพคุกกี้ให้ เกินเลเวล55ทุกตัวนะครับ ผมว่าน่าจะยืนไหวนะ อ่ะก็มาถึง cutscene นะครับ ผมก็ กดไปเลย <laughs> อ่ะก็ถ้าใครมีเอสเปรสโซ่นะครับ ก็ใช้ได้ครับเอสเปรสโซ่นะแต่แนะนำนะครับเอสเปรสโซ่นะครับให้เลเวล55ขึ้นไปนะ แนะนำนะครับตัว damage นะครับต้องเลเวล55ขึ้นไปนะ ส่วน ตัว heal นะครับ ใครไม่มีสมุนไพร ก็ใช้เพียวได้นะครับใครมีเพียวนะครับ ถ้ามีเพียวนะครับ ก็ยิ่งโหดกว่านะครับ โอเคก็ผ่านแล้วนะครับ โอเคครับก็ได้มาแค่1ดาวนะ <laughs> ก็ผ่านแบบสิวเฉียดเลยนะครับ มาดูเวลคุกกี้ผมยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแวมไพร์เวลตันแค่ตัวเดียวครับ นอกนั้นต่ำกว่าเลเวล55หมดเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ